นายอันนี้นายเปลี่ยนแคมมาแล้วใช่ไหม แคมเคยเปลี่ยนมาไหม เป็นแคมอะไรนะ เต้าหู้เบอร์1เบอร์4เบอร์4หลบวาล์ว และแคมเดิมล่ะ ใครอยู่ร้านนะจ๊อบ เออ
ขึ้นมือมันก้อนเลย
อ้าวฮึบ โอ้ยปาดลูกอย่างลึกเลย กินถอดแคมมาดู ฮะ ไม่ต้องไปแกะมัน อ้าว พอ จัดการเลยทีนี้ โอ้มาแล้วฝน กบเลยตัง กบไป วัยรุ่น รถวัยรุ่น ครับผม ครับผม ไป